สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยเนาะค่ะพี่น้อง ขอเอิ้นว่าอาหารไทยก็แล้วกันเนาะค่ะพี่น้อง จะพามาทำไก่อบผงกะหรี่ <laughs> เป็นคนที่มักเมนูที่สีเหลืองๆ มาก จักเป็นหยังบ่ฮู้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือน่องสะโพกเยาหั่นเป็นชิ้นแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้อง ส่วนเครื่องแกงของเยาค่ะ โขลกเองคิดเองตำเองค่ะ ก็คือตะไคร้ หอมแดง พริกแห้ง แล้วก็กระเทียม เมนูนี้ขอให้เน้นเป็นหอมแดงหรือหอมแขกก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง ถ้าบ่มีหอมแดงเนาะค่ะ เป็นหอมแขกได้ยิ่งดีค่ะพี่น้อง แต่ว่าเยาบ่มีนะคะ แล้วก็บ่มีหยังส่วนผสมอื่นๆ ก็คือผงกะหรี่ ซื้อแบบเป็นซองมาค่ะ เป็นคนที่มักค่ะพี่น้อง มักอาหารเกี่ยวกับแบบผงกะหรี่อหย่างซี้นะคะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวเยาจะพามาผสมค่ะพี่น้อง ใส่พริกแกงที่เราโขลกนี่แหละค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป มักเผ็ดมากเผ็ดน้อย เฮ็ดให้ถืกปากเจ้าของเด้อค่ะ อันนี้เยาเฮ็ดเป็นแนวทางให้เบิ่งซื่อๆ ค่ะ สำหรับผู้ใดที่ชอบผงกะหรี่เหมือนเยาเด้อค่ะ ใส่ลงไปเลย ส่วนผงกะหรี่เยาซื้อมาซองนี้ 25 บาท ตามห้างร้านทั่วไปค่ะ แล้วเยาก็จะหยอดลงไป บ่กะคือเก่าค่ะพี่น้อง หอม หอมอยู่ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ จะใส่เป็นซีอิ๊วขาวนะคะพี่น้อง ซีอิ๊วขาวลงไป แล้วก็ผงปรุงรส ใส่หลายก็สิเค็มเด้อพี่น้อง เพราะว่าเมนูนี้บ่มักเค็ม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึง นี่ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวจะใส่ผงฮินเล อันนี้คือความชอบอีกแล้วค่ะพี่น้อง บ่มีก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป เพิ่มความหอมค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หอมพี่น้อง หอมอีหลีค่ะ นี่ค่ะ ผู้ใดมีเวลาค่ะ ก็หมักทิ้งไว้ 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมง แต่ของเยานี่เป็นชั่วโมงเร่งด่วนค่ะพี่น้อง เพื่อนๆ ถ่ากินข้าวอยู่ เยาก็เลยจะเอาไปอบเลยค่ะ นะคะ โอ้ย หอมเด้พี่น้อง เยาอยากให้พี่น้องได้กินนำค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง มาทีนี้เดี๋ยวเฮาเอาไปอบกันเนาะค่ะ ส่วนไก่เฮาเฮ็ดจืดไว้ก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าตอนนี้เฮาชิมบ่ได้ พอไก่เริ่มสุก พอมีน้ำออกมาละ ค่อยชิมรส แล้วค่อยเติมอย่างอื่นลงไปค่ะ ไปค่ะ ไปอบกันต่อค่ะ ค่ะ เอามาตั้งเตาเลย เปิดไฟอ่อนๆ ค่ะ บ่ต้องเติมน้ำเลยจ้ะพี่น้อง บ่ต้องเติมน้ำเติมหยังเลยค่ะ ค่อยๆ อบไฟอ่อนๆ ไปเรื่อยๆ ค่ะ ไก่เฮาจะมีน้ำออกมาเองค่ะ นี่ค่ะ นะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาฝาปิดแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อบไฟอ่อนๆ ไปเรื่อยๆ ค่ะ พี่น้องบ่ต้องย้านว่ามันสิไหม้นะคะ น้ำของไก่เฮานี่ค่ะพี่น้องจะออกมาเรื่อยๆ ค่ะ นะคะ จะออกมาเรื่อยๆ โอ้ย หอม หอมอีหลีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาไฟอ่อนๆ ไฟกลางๆ ไปสิล่ะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องนะคะ เอาละจ้ะพี่น้อง อันนี้เปลือกหอมแดงค่ะ หลังจากเย้าอบไปได้จักเคิ่งจักกลางค่ะ เดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เพราะว่าหลังจากนี้บ่มีหยังค่ะ ค่อยอบไปหน่อยนึงค่ะ ผู้ใดย้านหม้อไหม้นะคะ ไฟแฮงหรือไฟเตาถ่านค่ะ ก็เติมน้ำลงก็ได้อย่างนี้ค่ะ จังซี้นะคะ ส่ำนี้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวน้ำไก่เฮาจะออกอยู่นะคะ แต่สำหรับเย้าเนี่ยเป็นเตาแก๊สค่ะ เฮาสามารถปรับอุณหภูมิได้ให้มันอ่อนสุดเลยค่ะพี่น้อง น้ำไก่เฮาก็จะค่อยๆ ออกมานะคะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวเย้าอบไปได้จักวางจักกลาง 30 นาที เดี๋ยวจะมาเปิดให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งจ้า เอาละจ้าพี่น้อง หลังจากเย้าเคี่ยวมาได้ 30 นาทีค่ะ ไก่เราก็เริ่มเปื่อยเริ่มนุ่มแล้วค่ะพี่น้อง ส่งกลิ่นหอมของผงกะหรี่ขึ้นมาหวนๆ ค่ะพี่น้อง รสชาตินะคะกำลังพอดีค่ะพี่น้อง บ่เค็มเกินไป บ่จืดเกินไปนะคะ เย้าก็เลยตัดสินใจไม่เติมเครื่องอะไรเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อบ 30 นาที เดี๋ยวเย้าจะอบอีกจัก 10 นาทีก็พอค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเย้าจะตักเสิร์ฟฮ้อนๆ ให้เบิ่งค่ะ นี่วิธีทำง่ายมากเลยค่ะพี่น้อง ความเด็ดความแซ่บของเมนูนี้ค่ะ อยู่ที่เครื่องแกง ต้องเน้นหอมแดงหรือหอมแขกนะคะพี่น้อง เน้นสองอย่างนี้ค่ะ ส่วนพริกบ่ต้องเน้นก็ได้ค่ะ เฮาใส่แต่หอมแดงก็ได้ ถ้าบ่มีหอมแขก หรือว่าเฮาจะเน้นแต่หอมแขกก็ได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเย้าเคี่ยวไก่จนสุกดีเรียบร้อย เดี๋ยวจะตักใส่จานให้เบิ่งค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูวันนี้ค่ะ ไก่อบผงกะหรี่ค่ะพี่น้อง หอมผงกะหรี่ฮวนๆ ค่ะพี่น้อง รสชาติจะออกเค็มนิดๆ นัวหน่อยๆ นะคะ แล้วจะมีความหวานปะแล่มปะแล่มนิดนึงค่ะพี่น้องนะคะ วิธีทำบ่ยุ่งยากเลยค่ะ แต่จะเสียเวลาเคี่ยว เคี่ยวแหน่นิดนึง <laughs> โอ้ย เว้าไทยเกือบตกค่ะพี่น้อง เสียเวลาเคี่ยวแหน่นิดนึงค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่แม่นไก่เหนียวเนาะค่ะ เมนูนี้ถ้าเป็นไก่เหนียวสิแซ่บค่ะพี่น้อง ไก่แก่ค่ะ ที่เฮาซื้อตามท้องตลาดนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวจะหั่นให้เบิ่งคักๆ ค่ะ นี่ค่ะ หอมๆ ค่ะพี่น้อง อยากให้กล้องได้กินนำนะคะพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ นะคะ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ กินกับข้าวสวยก็ดีเด้อค่ะพี่น้อง เมนูนี้ค่ะ เคี่ยวเปื่อยๆ ค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้องนะคะ เมนูมื้อนี้พามาเฮ็ดไก่อบผงกะหรี่นุ่มๆ หอมๆ ค่ะพี่น้อง เย้าเป็นคนที่ชอบแบบว่าเมนูเกี่ยวกับผงกะหรี่กับผงขมิ้น จักเป็นอีหยังค่ะพี่น้องค่ะ มักหลายค่ะ ต่อไปคือสิได้สามีแขกแล้วค่ะพี่น้องนะคะ มาจ้า แซ่บๆ ด้วยกันจ้า